Attack บวกห้า M Attack บวกห้านะฮะ มีสล็อตนะครับผมมันคือแว่นตาที่มีสล็อตนั่นเองเป็น middle นะครับ เพิ่ม Max Hp ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับ Max เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม คอร์สเพิ่มฮิตนะครับผมเพิ่ม Max เอช พี Hp ด้วยก็มีเพิ่ม เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ costume กังหันลมนะครับ เอ พี ดี บวกหนึ่ง เอ พี ดี บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ลด วี ซี ที ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ costume ส่วน lower นะครับผม เอ พี ดี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมลด วี ซี ที ห้าเปอร์เซ็นต์ใช้คู่กับ costume กังหันลมเมื่อกี้ครับผมลด Fix Cast Time อีก ศูนย์จุดสอง นะครับผมอ่าของดีนะครับผม เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาทำ quest ของเทศกาล Noodle Festival กันนะครับผมซึ่งเป็นเทศกาลที่อยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสอง กันยานะฮะในเทศกาลนี้นะครับผมก็มีของตอบแทนดีๆหลายๆอย่างเลยน่าสนใจมากๆนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับเทศกาล Noodle Festival นะครับมันจะมี quest หลักอยู่ quest หนึ่งที่เป็น quest เปิดนะครับผมหลังจากทำ quest เปิดแล้วนะครับเราก็จะทำ Daily Quest ได้นะครับผมซึ่ง Daily Quest เนี่ยเมื่อได้ของกินที่เพิ่มแบบ Hp เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมเช่นแบบเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้นะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมในการทำ quest แต่ละครั้งเนี่ยเรายังได้โอกาสสุ่มในการสุ่มของของเทศกาลนะครับผมซึ่งของรางวัลของเทศกาลเนี่ยมีตั้งแต่ costume นะครับผมแล้วก็มีแว่นนะครับผมแว่นสล็อตนะครับผม Scuba Mask นะครับแล้วก็จะมีพวกถังออกซิเจนเสื้อว่ายน้ำนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกอาหารและนะครับซึ่ง quest โดยรวมเนี่ยมันไม่ได้ยากมากครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเก็บของตีมอนเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะผม quest นี้นะครับผมทำได้ตั้งแต่เลเวลห้าสิบขึ้นไปนะครับแล้วก็มันมี daily quest ทำได้ทุกวันนะครับผมก็ถือว่าเป็น quest ที่โอเคเลยและยิ่งถ้าได้แว่นสล็อตมาสามารถเอาไปขายได้ด้วยเพราะว่าของทุกอย่างนะครับผมในกิจกรรมนี้สามารถขายได้นะครับผมยกเว้นของ quest เช่นพวกวัตถุดิบอะไรเงี้ยขายไม่ได้แล้วก็ item เช่าเออกิจกรรมรอบนี้มี item เช่าให้เล่นด้วยนะครับผมก็สามารถเช่าได้ในราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามันเริ่ม quest กันยังไงนะครับในการเริ่ม quest นะครับผมก็เข้าไปในอีเดนก่อนนะครับผมเข้าไปเมื่อเข้ามาในอีเดนนะครับผมก็จะเจอกับตัวนี้นะครับผม Noodle Festival นะครับผมเขาก็จะพาเราไปที่ Noodle Festival เลยนะครับก็คือไปที่แมลงโดนั่นเองนะฮะมาถึงนะครับผมคุยกับเฟต้าไกด์นะครับผม อ่าเขาก็จะแนะนำนะครับผมสถานที่ใน minimap ต่างๆนะครับผมก็เดินไปเดินตามทางเข้าไปเลยนะครับ อ่าเดินตามไปครับผมมันเห็นจุดกระพริบแดงๆด้านซ้ายมือใช่ไหมฮะ อ่าเดินตามเข้าไปนะครับผม เลื้อยไปนะครับเลื้อยไปโอ้คนประมาณนึงเหมือนกันนะฮะ โอเคเดินขึ้นด้านบนตรงนี้ไปเลยนะครับ เห็นปะมันมีคนแบบเต็มเลยเนี่ยมารับพุดดิ้งนี่อาหารคนจนนะฮะเป็น buff นะครับผมอันนี้เป็นอาหาร buff นะครับผมลด damage ทางกายภาพจากศัตรูธาตุไฟ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เพิ่ม เอ พี ดี นะครับแล้วก็มีนี่อาหารฟื้น Hp เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มีคนมาขายของด้วยนะฮะ อ่านี่อันนี้ฟื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วเพิ่ม Attack ห้าเปอร์ด้วยอันนี้ฟื้น เอส พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับผมอันนี้แหละฮะคือพวกอาหารเนี่ยแค่เอามาซื้อมาขายก็คุ้มแล้วแล้วก็อันนี้ เอ่อของที่เราจะมีโอกาสได้ผมก็คือ Scuba Mask นะครับผม Attack บวกห้า M Attack บวกห้านะฮะมีสล็อตนะครับผมมันคือแว่นตาที่มีสล็อตนั่นเองเป็น middle นะครับ แล้วก็ใส่คู่กับ Swimming Suit นะครับผมกับ Oxygen Tank เอ พี ดี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาส Critical Rate ต่อเผ่าปลา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น costume เพิ่ม Max Hp ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ Max เอส พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งอันนี้คอร์สอันนี้ผมว่ารูนพ่นน่าจะชอบนะผมรูนพ่นงบน้อยๆนี่มาซื้อเล่นได้เลยฮะอันละแบบไม่กี่ร้อยเคนะครับผมอ่ะอันนี้ก็มีคอร์สเพิ่มฮิตนะครับผมเพิ่ม Max เอส พี Hp ด้วยก็มีเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับแต่เป็น อี เอ็กซ์ พี ปลานะอันนี้คอร์ส Memory of Noodle นะครับผมเนี่ยไอของพวกนี้มันหาได้จากเทศกาลนี้แหละนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม quest แรกนะผมเป็น quest หลัก main quest นะครับผมก็คือคุยกับ Festival Reception นะครับผม ลงชื่อเข้าร่วมเทศกาลนะครับผมตรงนี้ก็พิมพ์ชื่อเราเข้าไปก็ได้หรือพิมพ์อะไรก็ได้นะครับผม เขาก็ จะให้ไปหา Festival Manager นะครับผมเข้าไปที่เหนียนเครปเนี่ยนะครับมันอ่านว่าเหนียวเคปหรือเปล่านะครับผมเหนียวเคปนะฮะ เราต้องไปหาตัว meatball นะครับผม ribbon noodle thin noodle แล้วก็ smooth noodle ครับผมก็คือเส้นสามชนิดนะครับผมแล้วก็ meatball หนึ่งอันทำลูกชิ้นนั่นเองนะครับผมคุยกับนี่ Festival Manager อยู่ด้านซ้ายมือนะฮะโอเคอ่ะเขาก็จะพาเราเข้าไปนะครับผมในถ้ำซึ่งถ้ำนี้เข้าได้ตลอดเวลานะครับ โอเค เข้ามาปั๊บใช่ไหมฮะผมเราก็ไล่ฆ่ามอนเลยฮะอ่านี่อันนี้มอนกิจนี่นี่นี่ โอเคได้เส้นเส้นเล็กมาแล้วนะครับผมเราต้องการอ่านี่ swing tail อันนี้ได้เส้นนุ่มนะครับผมเส้นนุ่มนะฮะแล้วเราก็ต้องหาหา ribbon noodle นะครับผม ribbon noodle หาจาก Dandy Star นะครับผมน่าจะเป็นปลาดาวนะครับเดี๋ยวเดินหาก่อนแป๊บหนึ่งอ่านี่ Dandy Star นะครับผม สับเข้าไปนะครับผมจะได้ครบแล้วนะครับผมนั่นก็คืออ่า ribbon noodle หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็เป็น thin noodle หนึ่งอันนะฮะแล้วก็จะเป็น smooth noodle หนึ่งอันนะครับผมแล้วก็หา meatball นะครับผม meatball เนี่ยมันจะหาจากหมูนะครับผมซึ่งหมูมีจุดเกิดที่ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้แล้วกันนะฮะโอเค meatball นะครับผมมันจะมีเวลาเกิดของมันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันประกาศขึ้นบนหน้าจอขึ้นมาแล้วเนี่ยว่า meatball กระจายอยู่เต็มถาดแล้วนะครับผมก็เราก็ต้องไปตีนะครับผมหน้าตามันจะเป็นหมูนะครับผมอ่านี่นะครับผมมอนนะครับผม เนยเนยพริกนะครับผมอันอ่านว่าอะไรเหนียวพริกเหรอฮะ นี่ครับเลือดเยอะหน่อยนะครับผมก็สับไปเรื่อยๆนะครับผมมันไม่ตีเรานะครับเข้าทีละหนึ่งนะฮะก็สับไปยาวๆนะครับผม โอเคก็ช่วยๆกันตีไปนะครับผมสามัคคีคือพลังนะฮะ สับเข้าไปยับยับ เนียนพลิกตายแล้วนะครับผมแล้วก็เก็บ meatball มานะฮะ อ่าเรียบร้อยนะครับผมได้ meatball มาหนึ่งอันแล้วนะครับผมก็กลับขึ้นไปนะครับผมกลับขึ้นไปคุยกับตัว reception นะครับผม meatball เนี่ยเวลาตกเนี่ยเราก็เดินไปกรี๊ดได้เลยนะ คือไม่ต้องสนใจว่าใครจะเป็นคนตีนะครับผมคือสามารถไปเก็บของคนอื่นเขาได้ด้วยนะครับ meatball นี้มีขายด้วยนะครับขายได้นะครับผมใครอยากหารายได้นี่เชิญได้เลยนะฮะ อ่าโอเคนะครับผมเอาของมาให้พร้อมนะครับผมแล้วก็กลับไปคุยกับ Festival Manager นะครับผมอ่าคุยคุยนะครับผมปุ๊บเขาก็จะให้ของมานะฮะ Festival Coin หนึ่งอันแล้วก็ Festival Coin สิบ อันนะครับผมแล้วก็ Festa Fan ห้า อันนะครับผมอันนี้คือ Festa Fan เป็นไอเทมกิจกรรมนะครับผมแล้วก็นี้เป็นเอ่อ Noodle Festival Coin เอาไปใช้งานสุ่มไอเทมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะสุ่มของรางวัลให้ด้วยนะครับผมของรางวัลเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งในของเหล่านี้นะครับผมก็จะมีตั้งแต่ costume ที่ออฟไม่ได้แต่สวยงามนะครับผมแล้วก็จะมีแว่นสกูบ้านะครับผม ก็คือแว่น slot Attack บวกห้า M Attack บวกห้านั่นเองนะครับผมแล้วก็มี Surface Swimming Suit นะครับแล้วก็มี Oxygen Tank อ่า เอ็ม ซี เอ นะครับผม Meatball Noodle Festival นะครับผม Noodle Coin Ice Cream แล้วก็ costume Slurp Slurp Hat อะไรเนี่ยนะครับผมถามว่าไหนดีสุดนะผมก็ต้องเป็น Scuba Mask นะครับผมนั่นน่ะดีสุดแล้วนะครับผมซึ่ง quest รายวันเนี่ยก็จะสุ่มของพวกนี้ด้วยนะครับผมไอตัวสุ่มหนึ่งในพวกนี้นะครับอ่าโอเค quest หลักจบไปนะครับผมเรามาทำ quest รองกันดีกว่านะครับผม quest แรกชื่อ Noodle Roll นะครับผม Noodle Roll เนี่ยอ่าเดินลงมาด้านล่างนะครับ อ่าแล้วออกขวานิดนึงนะฮะ จะเจอกับพ่อครัวคนนี้นะครับผม พ่อครัวเขาบอกว่าให้หา thin noodle แล้วก็ ribbon noodle แล้วก็ smooth noodle ห้าอันนะครับผมแล้วก็ meatball สามอันนะครับจะทำก๋วยเตี๋ยวนะฮะเราก็บอกเยี่ยมไปเลยนะครับผมเขาก็จะบอกว่าให้ไปล่าอะไรมานะครับผมมันก็ล่าข้างในนั่นแหละนะครับผมข้างในตัวข้างในตัวถ้ำเนี่ยที่คุยกับ Festival Manager นั่นแหละนะครับหลังจากหา Ribbon Noodle นะครับผมแล้วก็ Smooth Noodle แล้วก็ Thin Noodle อย่างละห้าอันแล้วแล้วก็ Meatball สามอันนะครับผมก็กลับมาคุยมิซี่นะฮะ อ่าส่ง quest นะครับผมปั๊บ เราก็จะได้ของออกมาเป็นเอ่อ Noodle Festival Coin นะผมห้าอัน Spaghetti and Sauce นะครับผมก็คืออันนี้นะครับผม อันนี้อันนี้อันนี้นะครับผม Hp เอช พี เนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี Cream Noodle นะครับผม Hp เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Attack เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์นะครับผมแล้วก็เป็น Festival Noodle นะครับอ่าเพิ่ม เอ พี ดี เพิ่ม วี ซี ที นะครับลด วี ซี ที นะครับผมแล้วก็ ป้องกันการโจมตีจาก monster ธาตุไฟนะครับผมอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สุ่มหนึ่งครั้งนะครับซึ่งสุ่มออกมาก็เป็น Meatball อีกแล้ว ต่อมานะครับผม quest ที่สามนะครับผมก็คือ quest แตงโมหวานๆนะครับผมให้เดินขึ้นไปด้านบนนะครับผมอ้อมขึ้นไปด้านบนเลยฮะ ลากยาวเลื้อยขึ้นไปเลยฮะ อ่าแล้วก็ออกซ้ายหน่อยนะครับผม ออกมาปุ๊บนะครับผมจะเจอกับตัวนี้นะครับผม Assistant Lami เนี่ยนะครับผมคุยกับเขานะครับผมเขาก็จะบอกว่าให้ไปตีแตงโมสิบลูกนะครับผมแล้วก็หา Fiesta Fan นะครับจำนวนสิบอันเช่นกันนะครับผมก็ drop จากแตงโมนั่นแหละนะครับ ซึ่งตัวแตงโมนะครับผมให้เดินออกด้านด้านซ้ายมือนะฮะเดินออกซ้ายมือมาเลยนะครับ นี่ครับผมมันอยู่ด้านบนนะครับผมด้านบนเป็น มือแมวด้านบนนะครับตรงนี้นะฮะนี่เต็มเลยนะครับผมแล้วก็ทำการล่ามอนได้เลยนะครับผมจำนวนสิบตัวนะครับผมแล้วก็ Fiesta Fan สิบอันนะครับ สับไปสับไปนะครับผมคือถ้าใครไม่หาตรงนี้นะครับผมก็สามารถไปหาในถ้ำไอตัวถ้ำเมื่อกี้ได้เช่นกันนะครับผมก็คุยกับ Festival Manager นะครับผม อ่าเผื่อตรงนี้แบบว่ามอนมันเกิดไม่ทันคนเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าไปหาในถ้ำก็ได้นะครับผมได้เหมือนกันนะฮะ อ่าโอเคตอนนี้ล่ามอนครบสิบอันแล้วนะครับผม Fiesta Fan ครบแล้ว กลับไปหา เอ็น พี ซี นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะสุ่มของนะครับผมหนึ่งอันนะครับอ่ะคุยกับลามินะครับผมเขาก็จะสุ่มของออกมาให้นะครับผมของที่ได้นะครับผมที่ผมสุ่มออกมานั่นก็คือ ไอศครีมหนึ่ง อี เอ นะครับผมเกลือยัน quest นะครับผมและนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีตัว Watermelon Pudding นะครับฟื้น เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่ม เอ็ม เอส Tag ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ตัวเหรียญมาอีกห้าอันสำหรับ quest นี้นะครับต่อมานะครับผม quest ที่สี่นะผมก็คือ quest กำจัดสิ่งแปลกเปื้อนนะครับสิ่งแปลกปลอมนะครับผมคุยกับโดมิตัวนี้นะครับผมอ่าโดมิเขาก็จะให้กำจัดตัว Pool Noodle นะครับผมจำนวนสิบตัวนะครับ แล้วก็ไปหาหนังของมันมาด้วยนะครับผม Pool Noodle เนี่ยก็เข้าไปในถ้ำเลยครับผมเข้าไปที่ ตัว Festival Manager นะครับ เข้ามาเข้ามานะครับผมปุ๊บแบบนี้นะครับผมเข้าไปเลยส่งไปที่โอเคตัว Pool Noodle นะครับผมมันก็คือหนอนดินนั่นเองนะฮะเมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆอยู่ไหนเนี่ยอ่าตัวนี้นะครับผม Pool Noodle นะครับผมฆ่ามันนะครับผมจำนวนสิบตัวนะฮะแล้วก็จะได้หนังมันด้วยก็เอาหนังมันสิบอันนะครับผมไปให้ บี ซี นะฮะโอเคล่าครบแล้วสิบตัวนะครับผมและได้หนังครบแล้วสิบอันนะครับผมก็กลับไปคุย เอ็น พี ซี โดมิตัวเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อส่ง quest กับโดมินะครับผมเขาจะให้เหรียญมาสิบเหรียญนะครับผมแล้วก็สุ่มหนึ่งครั้งนะครับผมสุ่มรอบนี้ได้มาเป็น meatball สามอันนะครับผมก็ยังโอเคนะฮะพอใช้ได้อยู่ ใช้ฟื้น เอช พี เอช พี ทั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเลยนะฮะต่อมานะครับผมเป็น quest ที่ห้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝีมือใครก็ตามก็คือคุยกับตัวนี้นะครับผมเนกิเนี่ยนะครับคุยกับเขานะครับผมเขาจะสอนให้เราว่ายน้ำนะครับผม เราก็เอ่อจะไปว่ายน้ำนะครับผมไปหาคนสอนว่ายน้ำให้เขานะครับผมก็กดไป enter enter ไปนะฮะหลังจากคุยกับเขาแล้วนะครับผมให้กดตรงนี้นะครับผมเขาจะนำทางไปนะครับผมไปหาเพื่อนของเขานะฮะ เดินลงมาด้านล่างเลยครับ เดินลงมาครับผมลงมายาวๆนะครับ ลงไปอีกนะครับผมจะเจอคนนี้นะผมชิปโพนะฮะ อ่าคุยกับเขานะครับโอเคพอคุยกับชิปโพเสร็จนะครับผมเขาก็จะบอกว่าไปหา Fisher เหมียวนะครับผม Fisher เหมียวเนี่ยก็เดินออกด้านขวามือนะครับหรือว่าไอ้กดตรงสีฟ้าแบบที่ผมกดก็ได้ครับคุยกับเขาอีกทีหนึ่งอ่ะนะครับเดี๋ยวเขาจะนำทางให้เราเองนะครับผม นี่มาคุยกับ Fisher เหมียวนะครับผมหลังจากคุยกับ Fisher เหมียวเสร็จนะครับผมเราก็กลับไปคุยกับไอ้เนเกะตัวเดิมนะครับผมด้านบนนั่นแหละตัวที่ให้ quest เรามานะครับโอเคหลังจากคุยตรงนี้แล้วนะครับผมเขาก็จะให้เราไปหาของนะครับผมนั่นก็คือตัว Fish Tail นะครับอันนี้ อันนี้อันนี้ Fish Tail นะครับผมจากเพนนะครับผม Squid Ink หนึ่งอันนะครับจากปลาหมึกอ่ะนี่ นี่ครับผมนี่ Fish Tail พัน Fish Tail มีขายนะครับผม สองพันห้าร้อยนะผม Squid Ink ก็มีขายนะครับผมก็คือหาจากเพนกับปลาหมึกนั่นเองนะครับแล้วก็ Smooth Noodle หนึ่งอันนะครับหาจากข้างในถ้ำนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ meatball หนึ่งอันนะครับ meatball ก็นี้นะฮะแต่ก่อนจะส่ง quest ได้นะครับผมเขาจะให้เราพาไปที่ในถ้ำก่อนนะครับผมอ่ะก็พาน้องเขาเข้าถ้ำหน่อยนะฮะ ก็มาคุยกับ Festival Manager นะครับผมแล้วก็เข้าไปนะครับโอเคพอมาถึงคุยกับนิเกะนะครับผมคุยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาจะบอกว่าโอ้ไม่ไหวหรอกขอกลับก่อนนะ bye แล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็เอาของที่ผมบอกเมื่อกี้นะผมก็คือ Fish Tail หนึ่งอัน Squid Ink หนึ่งอัน Smooth Noodle หนึ่งอันนะครับแล้วก็ตัว meatball หนึ่งอันนะครับผมเอาไปให้เขานะฮะอ่ะคุยกับเขานะครับผมปุ๊บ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 ให้ของเขาไปนะครับผมตั้งไฟ ทำก๋วยเตี๋ยวนะฮะหลังจากทำก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะให้ไปหาน้องสาวเขานะครับผมชื่อชื่อว่าโพนะครับผมเดินออกขวามาเลยนะครับผมตามที่มันบอกคุยกับมันอีกทีก็ได้เดี๋ยวมันนำทางให้นะฮะ อ่ะเดินเดินเดินมาเลยนะครับ อ่าเดินลงมานะครับ อ่าแล้วก็เลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งนะครับผมนี่ครับผมเจอกับโพแล้วนะครับผม คุยเสร็จนะครับผมเขาก็จะบอกว่าอ๋อกลับไปหาพี่ชายข้าทีนะครับผมคุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับทำไมเองสองคนไม่คุยกันเอง ให้เรามาเดินไปเดินมานะฮะอ่ะกลับไปหาเนเกะนะครับโอเคมาถึงตรงนี้นะครับผมเขาก็จะให้ของเรามานั่นก็คือ Noodle Festival Coin ห้า อันนะครับผม costume ที่ชื่อว่า เอ่อ Small Ocean หนึ่ง อันนะครับผมแล้วก็ตัวสุ่มนะครับผมสุ่มหนึ่งอย่างจากรายชื่อที่มีทั้งหมดนะครับผมหนึ่งอันซึ่งผมก็ได้ meatball มาอีกก็ยังโอเคนะยังไหวอยู่ ซึ่ง quest นี้นะครับผมเราทำได้ครั้งเดียวนะครับเพราะว่ามันแจกคอร์สนะครับผมส่วนครั้งต่อไปที่กำลังจะทำต่อไปนี้มันคือ Daily Quest นะครับเมื่อกี้มันเป็น quest ครั้งเดียวได้คอร์สนะครับผมส่วนครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Daily Quest ของตัวนี้แล้วล่ะนะครับซึ่ง Daily Quest ของตัวนี้นะครับผมเขาก็จะบอกว่าเอ่อช่วยไปหาของให้หน่อยเป็น Fish Tail หนึ่งอัน Squid Ink ห้าอันนะครับผม Meatball ห้าอัน Smooth Noodle ห้าอันนะครับผมตอนนี้ Meatball เราครบแล้วนะครับผมเหลือแต่ Smooth Noodle จำนวน สาม อันนะครับผมขาด Smooth Noodle อีก สาม อันนะครับผมแล้วก็ Squid Ink เอ่อไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราไปสับๆอยู่ข้างในถ้ำก่อนแล้วกันนะฮะ Smooth Noodle นะครับผมหาจากตัวสาหร่ายนะครับผมสาหร่ายในนี้แหละนะฮะของ quest พวกนี้ steal ได้นะครับผมไอตัว Smooth Noodle อะไรพวกนี้เดิน steal ได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เล่นแอดเล่น Rogue อะไรพวกนี้นะครับใช้ได้เลยนะฮะกลับมาคุยกับเนเกะนะครับผมแล้วก็ให้ของเข้าไปนะครับผมอ่ะลืมของยังไม่ครบอ่ะโอเคส่งของเข้าไปนะครับปุ๊บเราก็จะได้ตัว Noodle Coin สิบ อันแล้วก็สุ่มหนึ่งครั้งนะครับผมรอบนี้ก็ได้มาเป็น meatball อีกเช่นกันนะครับสำหรับคนที่ทำ quest สำหรับคนที่ทำ Daily Quest ครบ สี่ อย่างแล้วนะครับผมสามารถเดินลงมาใกล้ๆกับตัว Festival Manager ได้นะผมคุยกับคนนี้ครับผมคูปอง Reception นะครับผมเขาจะสแตมป์คูปองให้เรานะครับผมเก็บ Daily Quest ครบ สี่ อัน รับคูปองไปเลยนะครับเขาก็จะให้ costume มานะครับผม costume นี้มีชื่อว่า Memory of Noodle นะครับผมเพิ่มฮิตยี่สิบ หน่วยนะฮะค่อนข้างเยอะเลยใครที่แบบค่าฮิตขาดช่วงนี้นี่เอามาใส่เลยครับผม Max H P S P เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย damage ต่อทัด damage ต่อเผ่าปลาเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อี พี เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ monster เผ่าปลานะครับอ่าซึ่งไอ้ Quest Reception เนี่ยทำได้ครั้งเดียวนะครับผมดังนั้นก็เอ่อ หมวกนี้ขายได้นะถ้าใครอยากจะไปขายนะผม ก็เอาไปขายได้นะครับผมก็มีคนขายอยู่นะครับโอเค Daily Quest จบไปนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า Daily Quest ทุกอันนะครับสามารถใช้ Silver Wine หนึ่งอันเพื่อทำ quest ใหม่อีกครั้งได้เลยไม่จำกัดนะครับผมซึ่ง Daily Quest พวกนี้ก็ reset ตีสี่เหมือนกับ quest อื่นๆนั่นเองนะครับผมดังนั้นก็ใครที่มีเวลานะผมก็ลองทำดูวันละรอบนะครับเออยังไม่จบนะครับผมมันมี เอ็น พี ซี เช่าอุปกรณ์ด้วยตัวนี้นะครับผมนี่ อุปกรณ์ที่เช่านะครับผมก็จะมีให้เช่าด้วย Noodle Festival Coin หรือว่าเช่าด้วย Zeny นะฮะ ซึ่งถามว่ามันต่างยังไงเช่าด้วย Noodle Festival Coin เนี่ยใช้สองเหรียญแต่ถ้าเช่าด้วย Zeny เนี่ยใช้ ห้าหมื่น Zeny อุปกรณ์พวกนี้มีระยะเวลาหนึ่งวันนะครับอ่าเราก็ขอดูก่อนแล้วกันนะครับ นี่ก็มีเป็นถังออกซิเจนแบบเช่านะครับผมฮิตเพิ่มสามสิบลด damage จาก monster ประเภทปลา สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกันไร้ธาตุแล้วก็ธาตุน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่คู่กับแว่นสกูบ้าแบบเช่า เอฟ ดี บวกสองหน่วยนะครับผม ไล่เวทไม่โดนขัดด้วยนะครับอันนี้เป็น garment level สี่สิบนะครับผม อ่าแล้วก็ต่อมาก็เป็นชุดว่ายน้ำแบบเช่านะครับ Max H P เอช พี เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่คู่กับ Scuba Mask นะครับผม Perfect Dodge บวกสิบห้า วี ที ลบสามสิบ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นจากปลา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ แว่นกันน้ำเช่านะครับผม Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบ Attack ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็เพิ่มลด damage จาก monster ธาตุปลา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่คู่กับ ตัวชุดว่ายน้ำแล้วก็ oxygen tank เพิ่ม เอฟ ดี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาส crit rate นะครับผมต่อ monster ประเภทปลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage ต่อ monster ประเภทปลา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันชุดตบธาตุน้ำชัดๆนะครับผม ธาตุของ armor กลายเป็นธาตุ water นะครับผมก็คือกลายเป็นธาตุน้ำนั่นเองใส่คู่สามอย่างนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือชุดเช่านะครับผมชุดเช่ายังครับผมยังไม่จบนะฮะมีอีกนะครับผมอันนี้อย่างเด็ดนะฮะ นี่ครับผม costume นะฮะ costume กังหันลมนะครับ เอ พี ดี บวกหนึ่ง เอ พี ดี บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด วี ซี ที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ม damage ต่อ monster ประเภทป่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม upper costume นะครับ ใครช่วงนี้ เอ พี ดี ขาดนะครับผมมาเช่าไปใช้ได้นะครับผมของดีจัดๆ ห้าหมื่น Zeny หนึ่งวันนะครับผมคุณได้ เอ พี ดี แบบโอ้โหล้นๆเลยนะฮะ มีอีกนะครับผมนี่ อันนี้เป็น costume ส่วน lower นะครับผม เอ พี ดี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลด วี ซี ที ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้คู่กับ costume กังหันลมเมื่อกี้ครับผมลด Flicker Time อีก ศูนย์จุดสอง นะครับผมอ่าของดีนะครับผมอันนี้ upper ใช่ไหมอันนี้ lower นะครับผม เห็นไหมครับผมของดีๆทั้งนั้นนะครับสองเหรียญเท่านั้นนะครับผมสองเหรียญหรือ ห้าหมื่น Zeny มาเลือกเอาได้เลยนะครับผมของโคตรดีนะฮะแนะนำเลยใครช่วงนี้ขาด เอ พี ดี ต้องการของเนี้ยเอามาเช่าไปเล่นดูนะครับ ห้าหมื่น Zeny คุ้มๆเลยนะโอ้คุณไปตีมอนคัสสามแป๊บเดียวก็ได้ ห้าหมื่น เลยฮะอ่ะโอเคนะครับผมหลายๆคนอาจจะมีคำถามว่าเอ้ยเหรียญแมวเนี่ยนอกจากเช่าอุปกรณ์ทำอะไรได้อีกบ้างนะครับผมบอกเลยว่ามันเอาไปสุ่มได้นะครับผมนั่นก็คือนี่ครับผมกาชา Noodle Festival Coin นะครับผมซึ่งของรางวัลนะครับผมมันก็จะมีดังนี้นะครับผมก็คือหมวก costume มันอ่านว่าอะไร Slurp Slurp Hat นะครับผมซึบซึบหรือเปล่านะฮะเพิ่ม Max Hp สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Max SP ห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ต่อ monster เผ่าปลาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือ costume นะฮะใช้ในช่วงเทศกาลนะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยใช้จำนวนหนึ่งร้อยเหรียญในการแลกซึ่งเอาตรงๆแล้วว่า ทำสองวันก็น่าจะได้แล้วล่ะ อันนี้คือทำวันเดียวซัดมาสี่สิบแปดแล้วฮะอ่ากับอีกอันนึงก็คือตัว costume Small Ocean นะครับผมอันนี้ก็จะแลกเพิ่มได้ก็ใช้จำนวนหนึ่งร้อยเหรียญเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าช่วงนี้ใครว่างๆสองวันคุณจะได้เงิน ค่าขาย Small Ocean เนี่ยก็ เมื่อกี้เห็นว่าขายกันประมาณแบบ หกเจ็ดร้อย เค ก็น่าจะได้นะ แล้วก็นอกจาก costume สองอันนี้แล้วนะครับผมเราก็ยังสุ่มได้ด้วยนะครับผมซึ่งการสุ่มเนี่ยก็เหมือนกับสุ่ม Daily Quest นั่นแหละนะครับผมก็คือมีโอกาสได้แว่นสกูบ้าโอกาสได้ถังออกซิเจนได้ตัวชุดว่ายน้ำแบบไม่ใช่แบบเช่าอ่ะนะครับแบบถาวรนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมเราก็ต้องมาสุ่มเล่นสิฮะ กดไปครับ สุ่มหนึ่งครั้งโบ๊ะเข้ามานะครับผมไอศครีมนะครับผมยังยังไปต่อยังไหวอยู่เอาอีกทีนึง เฮ้ยเอาว่ะริบบอนไม่ใช่โอ้โหนึกว่าได้แว่นสกูบ้า ได้เป็น costume กิฟติดผมสุดน่ารักนะครับผมดูฮะ ปูติดผมนะครับผมปูหนีบหัวนะฮะ แหมอุตส่าห์หลอกให้ดีใจอ่ะเหรียญยังกดต่อได้ กดมา ได้เป็น cap นะฮะใช่หรือเปล่า ใช่เถอะ ไม่ใช่นะครับผมเป็นหมวกกะลาสีอีกเช่นกันนะฮะ อ่าไอของพวกนี้ costume พวกนี้ที่สุ่มมานี่เดียวได้นะครับผมเผื่อใครจะไปขายกันได้แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามัน op ไม่ได้นะทั้งหัวปูทั้งเอ่อหมวกกะลาสีอะไรพวกนี้ใส่สวยงามอย่างเดียวนะครับอ่ะไปต่อนะครับ กดไปปุ๊บปุ๊บ กดปั๊บได้เหรียญคืนมาเหรียญหนึ่งนะครับน้ำตาจะไหลนะครับจ่ายห้าคืนหนึ่ง ไปกันต่อ กดปั๊บเข้าไปไอศครีมอีกแล้วนะครับ ยังได้อีกนะฮะ กดอีกทีนึงชุดมาเฮ้ย swimming suit นี่มาแล้วนะครับผม Surfer Swimsuit นะครับผม Max Hp บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสามอัปเกรดเพิ่มอีกอย่างละหนึ่งนะครับผมใส่คู่กับ Scuba Mask Perfect Dodge บวกสิบลด พี ที ที อีกสิบเปอร์นะครับ อันเนี้ย rune พ่นน่าจะพอใช้ได้นะครับผมมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ผมว่า ก็น่าจะโอเคนะ สักตีบวกสมมุติตีบวกเก้าก็จะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ไม่น้อยนะสำหรับ rune พ่นนะครับ rune พ่นท่านใดคิดว่า แปดเปอร์เซ็นต์ มากหรือน้อยนี่คอมเมนต์มาบอกทีนะผมไม่เคยเล่น rune พ่นนะฮะอ่ะอย่างน้อยมันก็เป็นของถาวรแหละนะครับคุณสมบัติถาวรด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ กดอีกทีนึงปุ๊บเหรียญมาอีกแล้วนะครับเหลืออยู่สิบห้าเหรียญ วงการกาชามันขาดคนอย่างเราไม่ได้จริงๆกดมาหมวกอีกแล้วสกูบ้ามาดิ ไม่ใช่นะผมเป็น costume เอ่อน้ำแข็งใสนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่นะน่ารักดีเอ้ยนี่น่ารักน่ารักให้ผ่านให้ผ่านเสียดายมัน op ไม่ได้นะครับ กดมานะครับผมเอาแว่นสกูบ้าหน่อยไหมล่ะไม่ใช่นะครับผม เอาอีก แว่นสกูบ้าต้องมาแล้ว meatball นะครับผมหมดแล้วนะครับเอาไว้สะสมกันต่อวันหลังนะฮะ อ่า meatball ขายได้นะครับผมซื้อได้นะฮะซุปเซิร์ฟอะไรได้หมดนี่รับปั๊ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ด เค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ เค นะครับผม buff ball สาม เค นะครับ นี่รับแว่นอยู่ สองจุดเจ็ด นะครับผมเสื้อเมื่อกี้นี่ สองร้อย เค ออกซิเจน สองร้อยห้าสิบ เค นะครับผมพุดดิ้งแตงโม ห้า เค เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจาก quest นี้ขายได้หมดอะนะครับผมถัง สี่ร้อยห้าสิบ เนี่ยนะครับนี่ costume สี่ร้อยห้าสิบ เช่นกันนะครับผมอ่ามีนี่ด้วย เอ็ม ซี เอ นะครับโอเคครับก็เรียกได้ว่าเป็น quest ที่ไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยนะครับผมผมว่าคนที่ส่วนใหญ่ที่เลเวลเกินห้าสิบน่าจะสู้มอนพวกเพนพวกเอ่อ merman อะไรในถ้ำได้หมดแล้วล่ะนะครับผมเก่งสุดในถ้ำมันก็มีแค่นั้นน่ะนะครับผมว่าตัวเลเวลน้อยเนี่ยสบายด้วยเพราะว่าไม่หักโทษเลเวลไงเอ่อมาตีปลาหมึกตีเพนเนี่ยของ drop ก็เอามาขายต่อได้ด้วยนะครับผมเรียกว่าหมุนหมุนเงินดีอ่ะช่วงนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาทำแล้วกันนะครับสำหรับ Noodle Festival นะครับของดีๆมีเยอะมากนะครับผมอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ